โอ้ย
ตาม
ไอ้เหี้ยกูจะเก็บปืนโอ้โหไอ้เหี้ยเข็มฉีดยาโคตร
เลิฟเลิฟเติมก่อนแล้วโยนนะ
เหี้ยอะไรไอ้ แอนิเมชันเวลาฉีดยาใช้พวกของ มันเก็บมันใช้เก็บอะไรไม่ได้เลย
หน่อยน้องเดินหน่อย
ไม่ cancel ได้ว่ะต้องเติมเกาะ
อืม
เติมเกาะแล้วเก็บ เพนหน้าเพน
โอ๊ยโดน
หลังเลิฟหลังเลิฟหลังเลิฟ
ครับ กูโดนปลาพิษยัดหน้าเลย ไม่ได้
ข้างบน
X-ray up.
ผู้ใช้ซ้ำได้ว่ะ ปลาเหมาซ้ำ
อย่างเงี้ยอยากได้ไม่เคยอยากเจอ อยากได้อะ
อ้าว
อ๋อกูลืมไปว่ากูไม่มีลด damage
โอ้โหว่าทำไมยิงไม่เข้าเลย ตั้งใจไอ้นี่
โอ้มันรอดยังไง ดาว มีลูกซองอะไรเนี่ย น่าเพิ่มกระสุนลูกซองให้สัก100 นัด ดาวดาว ใช่มันไม่ค่อยมีคนใช้เลยอะ
ข้างในมีคนนะ
โอเค
เอาไงเอาเลย
ตรงไหนอะ ขวาเหรอ
ครับที่แถวๆนี้นะครับ
ขวาขวา
กูมีแต่ปืนยิงใกล้
โอ้ยหลายตัวว่ะ รถมา ก็แตกก็แตก ดาวดาว
ครับ โอเค ดาวคู่เลยเหรอ
เจอโดดบูเทคไป
ยังไงไอ้กระโดดนี่มันก็โอพีสุดแล้วนะกระโดด
ผมว่ามันดีทั้งสองอันแหละผมว่ากระโดดมันก็โดดไกลดิ
นะครับ แล้วแต่คนชอบนะ
มันมีพุ่งกับกระโดด
ครับ
ไอ้พุ่งอะมันใช้ได้แค่ในแบบ
ใช่ใช่
โล่งเลย
มันไม่ได้ไกลอ่ะ
ใน
หนีเราไปไกลละ
ตึกนี่คือใช้
ครับ ได้ยินเสียงคน
หน้า100 เมตรลูกซอง100 เมตรใช่ต้องลอง
ผมเปิดแอร์นี่ให้
เฮ้ยหลังหลังหลังพี่เบนหลังหลัง
หลัง กระแตกกระแตก
ดาว ครับ โอ้ยผมโดนไอ้นี่ผมเอ้ยผมไม่ฆ่าเขานะไม่ได้เก็บไม่เสร็จเก็บไม่เสร็จ
ดาวดาวดาว
ผมโดนเมื่อกี้ผมโดนข้างหลัง
ผมโดนแก๊สได้ไงวะงงอ่ะ ผมมีหน้ากาก
มาแล้วครับข้างหน้ามีมาแล้ว
ตัวนี้มา ข้างนอก ใช่ไหม
ครับ
ฝั่งซ้ายเอ้ยฝั่งขวา
ข้างนอกไกลๆเลยไกลๆไกลๆเลยไกลๆเลย
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกกำแพงครับข้างนอกกำแพง
ไกลเหรอ
ข้างนอกกำแพงสองคนครับ
ตัวกำลังไป
โดดขึ้นโอ้ยโดน snipe เฮียอยากเก็บปืนอ่ะ
ผมมีควันอยู่
ดาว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  บนหัวบนหัวบินลงมาตรงเพนตรงเพน
ครับ
ขวาซ้าย เก็บของแป๊บ
จะไปเอาครับ
เก็บของ
เออ
ได้หนึ่งที่หนึ่ง
โอ้ย
แตก
ผมโดดมาข้างล่างผมโดดมาข้างล่าง ข้างล่างมีคนหนึ่งครับ โอ้ยตกลงมา
ซองใหม่เหรอจะสู้ลูกซองใหม่เขาบอกว่าลูกซองนี้10 เมตร ช่วยด้วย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  ไม่กลัวไตเลย เฮ้ยดาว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  อันนี้ดาว มาชบหรือจะไปข้างแล้วกัน
โอ้ย
ดัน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 
สองตัวสองตัวสองตัว
ข้างบนปะ
ข้างล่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 าง ไหนวะ
ข้างบน
ข้างบนไม่มีนี่มาจากข้างบน
ข้างล่างข้างล่าง
วิ่งตามผมมา
ดาวดาว ดาวหมดละ
ระวังนะ
เจอเลยเจอเลยเจอเลย ข้างนอกมีอยู่นะศพ เจออยู่ เอ้ยลูกซองเอ้ยกระสุนลูกซองไม่มีเลยเหรอ
ไม่มี
กูพูดอันเดียวเดี๋ยวมี
drop อยู่ drop 3 นัด
อันนี้ self อันนี้ self นะครับ
เก็บเลยเก็บเลยมีแบบไม่มีเก็บเลย
ผมเก็บมาแล้วครับ
ผมซื้อให้ ผมลูกซอง เอาบาร์ตี้เอาบาร์ตี้
ข้างบน
มันอยู่ไหนกันวะ
น่าจะข้างบนนะ
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
วิ่งหนี เรียบร้อย
ดาวดาว
ตาย
ข้างล่างเหรอ
อยู่ข้างล่างเหรอ หรือว่าอยู่ในนี่
ไม่รู้อะ อยู่บ้านเนี้ย
อ๋อในน้ำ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 
เอ๊ะ
200 เมตร
<chuckles>
ซองของ AR แล้ววิ่งอย่างช้าเลย
แต่
อยู่บน โอ้ย
โอ้ยกูโดนของนัดเหมือนกัน
ครับ
ลงไปไงวะข้างบนละ
ข้างหน้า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 เจอเลยข้างหน้าเจอเลย
เฮ้ยผมได้
ไม่อัดคุณอยู่ อัน
เฮ้ยเห็นได้ไงอ่ะ
เดี๋ยว
โอ้ โอ้โห aim assist ไอ aim assist เน้นๆ
โอ้ยโหนโห อะไรวะนะ เปิดอะไรทิ้งวะ
เอาอะไรคุณลูกซอง
อ๋อเก็บปืนอื่นไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ดิจักรน็อตมันให้ถือปืนของมันสิ ถือปืนได้เนี่ยเนาะ
ก็ตอนนี้ปืนไฟอย่างเดียวใช่ไหม
ช่วยหน่อยแล้ว ดาวหนึ่ง นี่แป๊บเดียวจะตายแล้วจากกันนอนกู เจอปะ
ไม่เจอนะ
โดดไปนู่นแล้ว
นี่
แถวนี้ปะ อ๋อมันโดดหนีแล้วเหรอ
ดูว่าอยู่ข้างหลังเสียงก็โดดไปทางโน้นอยู่
มีนี่อยู่ กระแตกกระแตก
ดาวตายไปนะ
มีข้างบน
ครับ
เฮ้ยจะเปลี่ยนปืนเอ้ย เอาละ
เฮ้ยเจอกระโดดบอกนะ มันเปลี่ยนได้ปะวะ หวังว่าจะเปลี่ยนได้นะ
ไปไหนแล้ว
เนี่ยตรงมา
อ๋อ
ไม่เห็น
แอบไหนแล้ว
ดาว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 
ตรงนี้วิ่งไวได้ปะ
กำลัง
อันนั้นนะกูนี่ กูยิงลง โคตรเจ็บ
ลัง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  ดาวหนึ่ง
บน
ด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ก่อน
ไหวไหมมีอีก
โอ้ย ข้างหลังข้างหลัง
ดาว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  มีอีก เพจตรงนั้นเพจอะตรงเพจเอา
โดนข้างหลังอีก
ข้างหลังยิง
โดนยิงตัว
แรงแบบแรงเลย
ใครโดดเห็นไหมใครโดดอยู่
บนหัวผม ตรงนี้ต้นนะ ตายนะ
ก็แตกครับ
มันวิ่งหนีแล้ว
เอาเนื้อละ
วิ่งมันวิ่งมัน
นี่
วิ่งไม่ทัน
ตก
ไหนว่าเลิฟข้างบน
ข้างหลังผม
ได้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  มีอีกหน้าผมสองตัว เห็นปะ
ข้างบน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 
ข้างบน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 
เขาอยู่ข้างบนนะ
ผมขึ้นไปไม่ได้วะ ได้แล้วได้แล้ว อยู่ข้างนอกข้างนอก
ตายตายตาย
ตายตายตาย ผมรู้แล้วแล้วทำไมมันให้แรงเพราะว่าหน้ามันสั่นไงมันโดนยิงเยอะแล้วมันหน้าสั่น
เฮ้ย ตึกขวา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 หลัง
โอเค มาให้เรามาให้เรา
ข้างหลัง
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
ไกล
เลิฟไปช่วยไม่ทัน ลงแล้ว ตาย
กำลังลงใส่หัว ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ละละ ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน ผมขึ้นแล้วนะ ได้นะ ดาว
โดนสไนว่ะ
ข้างใน หลัง เรียบร้อยตาย
ผมมีหน้ากากทำไม
ก็แตกก็แตก
สำลัก
มันวิ่งหนีผมไปแล้ว
ตายแล้วครับผม
อยู่ตรงนี้ตรงนี้ อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
เสียงมันอยู่ข้างล่างเลย โอ้โหไอ้เหี้ยเต็มเลยข้างบน
บนหัว
โอ้ย ไม่เห็นได้ไงอ่ะ
ดาวนะ
โอ้
อยู่ตรงเลิฟอะ
ยระเบิด โดนระเบิดไฟ
อุ้ย